ถือเอือทุกคนหลังที่สองนี่โอ้โอ้เอาไงเลยวะ เอ้า จับได้แต่แข็งมา <laughs> ปลดขึ้นบ่ เอามาปลดเอาไหมเออ กราบสบายดีนะคะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยรวมถึงต่างประเทศ ที่กำลังเข้ามาติดตามช่องของสมัยเนาะ มื้อนี้ก็สบายดียามแลงๆ นะ สมัยจะมาเซอเบ็ดกบนะทุกคน เข้ามากับบ่าวสุรินทร์นะมื้อนี้ เบ็ดเฮากะหลายเติบเลยพี่น้อง 50 หลาง แต่ว่าบ่าวสุรินทร์เพิ่นไปขุดขี้กระเดินท่านะทุกคน มาเฮากะจะไปตามหลังนะวันนี้ ขี้กระเดินก็อึดได้นะทุกคน จักมันละได้จักบ่ <laughs> ไปติดตามไปเบิ่งนำเดียวทุกคน เดี๋ยวเราจะเซอเบ็ดกบคันบีได้แล้วก็เราจะเซอเบ็ดปลานำทุกคน เพราะว่าบ่อนเซอเบ็ดกบมันก็ยากได้นะ น้ำหน้านี่ก็มีน้ำอยู่ทุกคน คันน้ำแห้งมันก็จะเซอสบายได้นะ ไปทุกคน บรรยากาศตอนค่ำๆ ก็แบบนี้ทุกคน มิดเงียบเลย บ่าวสุรินทร์กะขุดอันอยู่ทางเถียงน้อยเขาทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งว่าเพิ่นได้จักโตแล้วนะ เพราะว่าค่ำแล้วนี่ ปกติมันก็เฮากับพ่อเซอแล้วทุกคนซำนี้ แต่เฮาหากะมาแต่บ้าน เสียงปลาก็บ่อนตามๆ อยู่ค่ะ ถ้าเซอเบ็ดกบบีพ่อแล้วกะ เฮาจะเซอเบ็ดปลานำทุกคน เพราะว่าเบ็ดกบเฮาต้องได้เห็นรูปขี้ดินคักๆ นะ พอมาก็มีทันซ้ำทุกคน บ่าวสุรินทร์อันขุดแล้วเลย
สวัสดีทุกคน
ทางสมัยก็เป็นผู้ถือเบ็ดนี่ <laughs> เพราะว่าอันบ่อนเซอมันก็น้อยนะทุกคน แล้วบ่าวสุรินทร์เซอนะ อย่าขำมาจักเซอมืดจักเลยนั่น เบ็ด อย่าเยอะเซอครับผม เซอแบบนี้เลยนะทุกคน เซอการพร้าวได้นะ อย่ามันขำก่อน เซอเบ็ดกบเฮาจะได้ลูบก่อนเนาะ ลูบมันบ่อนขี้ดินเฮ้อมันเก้งนะพี่น้อง ขี้กระเดินก็เสื้อเป็นตูเลย เสื้อว่าขี้กระเดินก้อมจ้ะเนี่ยแม่นบ่
ขี้กระเดิน
ซื้อไปซื้อมาก็เยอะคำเลยเด้อพี่น้อง เบ็ดยังเต็มกำมืออยู่ การเท้า ซื้อแล้วแล้วก็ค้ำเลยทุกคน วันนี้ก็จะไปยาม ป่าบ่ ไปดู มีอันเสื้อใช่ไหม เสื้อนี่ว่าปลาดุกอะ <laughs> มีถือคองเลยทุกคน โตบีเยอะไปเลย
แบบนี้บ่ ติดเลย
ติดอีเลยมีคอง <laughs> เมื่อจังซักเอา เดี๋ยวเราจะไปยามอีกก่อนทุกคน เอาเสื้อเบ็ดป่าเพราะเนาะ เพราะมันค้ำแห้ง ไปยามเบ็ดกบเลย บ่ กระปูน้อย เดี๋ยวเราจะเป็นเหยื่อทุกคน เพราะว่าเหยื่อมันร้อน แมงไม้ก็หลาย ได้ มีแต่แสงโคมทั้งหมดเนาะ พระเจ้าก็ก้านนี่เด้ หน้าถุงยางนะ เพิ่นว่าทิ่มถุงยางอันนี้ติ เสื้อนี้บ่ นี่ กลับวนมาอีกก่อนทุกคน มีลุ้นอยู่บ่ เพิ่มมิดอยู่ใส่ มิดควร ปลาเพิ่น ปลาเข่ง <laughs> ปลาเข่งน้อย
จักถุงเพิ่น ถุงปุ๋ย
ดิ้นล้อจริงๆ เดี๋ยวจะไปยามหลังใหม่ก่อนทุกคน มิดสมอยอยู่หลังนี้ รอดแล้วบ่ รอดละ มันก็เก่งกินวะ ไม่เห็น เสพเยือนไหมทุกคน พี่ย้ายปลาอันเก่านี่ ติดกีกเนาะ นี่หลายแล้ว ตกน้ำคือเก่า แต่ปลายก็เข้าไปเลย แล้วทุกคน ถืกบ่ ร่อน ส่วนหลายก็มีแต่หลางร่อน กะปู ยุงก็หลาย จะไปยามเบ็ดกบนี่ทุกคน เบ็ดปลาเฮากะยามก็มีแต่กะปูนี่ มืดตื้อ สมัยกะบ่มีโคมนี่ทุกคน โทรศัพท์นี่ยัง ไปลุ้นนำเดียวทุกคน มันละถืกหรือบ่ จักบ่เลิศแล้วบ่เจอ สมัยเป็นผู้ยามนะ บีถืก สมอย ยังคือเก่า เดี๋ยวจะไปยามหลังใหม่ก่อนนะบัดนี้ คน ตัวนี้ตัวมา
กบ
<laughs> เฮ้ย จักกบ <laughs> เสื้อเนี่ย เสื้อถุงดำนี่บ่
อย่างนั้น
มันอยู่ไปสิ
นี่ต้น โอ้
ผู้ซอยอันนี้
ต้นเนี้ย
อันนั้นไหม บีมัดบ่ ได้กบตัวหนึ่งแล้ว หมอยาม <laughs> เดี๋ยวเราจะซื้อปลาไว้ยามมื้อเช้าอีกทุกคน โอ้ยกบจนดีน <laughs> เป็นหวัด วันนี้มันเป็นห้องคือปลาเล่าเลยนะ มีกบ เดี๋ยวไปยามล้างไม้ก่อนทุกคน ล้างแรกแห้งหมานตัวนี้ เป็นหวัด อู้แมงไม้ก็หลายอันนี้ เสียงกบเควดแซวๆ ไม่ตื้อๆแท้ แมงไม้ต้มดอกไฟทุกคน มืดมืด ถือแล้วทุกคนหลังที่สองนี่โอ้โอ้เอาไงเลยวะ
จับกระโดด
เอ้า จับได้แต่แข็งมา <laughs> ปลดขึ้นบ่ เอามาปลดเอาไหมเออ เกาะคักอยู่เลยทุกคน หมานอีแล้ว เชื่อต่อ รูปใหม่ทุกคนคือมันเก่ง
ของมัน
ผมเสื้อ อย่าหลังนี่ก็สมอย ไปยามซื้อก็ซื้อไก่เยอะเติมทุกคน โอ้โหโหถืออีกแล้วทุกคน นี่มืดแท้ แม่นรูดแล้วนะ ลงมาเอาลงมาเอา อู้ตัวใหญ่เติบ ลงมาเอา ຄັນມັນຖືກກໍເປັນຕາຢາກຢູ່ <laughs> ໄປລ້າງເລີຍ ສະໝອຍສະໝອຍອະ. ຕົວທີສາມນະທຸກຄົນ ບໍ່ <laughs> ໄຂ່ເອົາດູ. ທັງປາທັງກົບ ກົບກໍໂຕໃຫຍ່ແລ້ວເນາະ. ດຽວຈະໄປຢາມອີກກ່ອນທຸກຄົນ ແຕ່ເຮົາຈະຊື້ເປັນເຍື່ອມາອີກກ່ອນ. ລຸໃໝ່ອີກ. ໄປຢາມອີກກ່ອນ. ສຸດທ້າຍອັນທຸກຄົນທີ່ເຮົາຈະໄປຢາມ ແຕ່ເຮົາຈະໄວ້ຢາມມື້ເຊົ້າອີກນະ. ເປັນເລີຄືບໍ່ ສະໝອຍຫຼັງນີ້. ເປັນເລີຍ ມືບໍ່ ເຊົ້າມາຢາມໃໝ່ນະ. ກົບເຮົາກໍໄດ້ສາມໂຕທຸກຄົນ ປາເຮົາກໍໄດ້ສາມໂຕ ຢ່າງລະສາມນະ ກໍພໍກິນແລ້ວເນາະ ມື້ເຊົ້າກໍ. ກົບກໍມີແຕ່ໂຕໃຫຍ່ໆທຸກຄົນ ແຕ່ເຮົາໄດ້ປາດຸກສອງໂຕ ປາເຂັງໂຕໜຶ່ງ. ບັດນີ້ເຮົາກໍຈະໄດ້ເມືອບ້ານແລ້ວທຸກຄົນ ບັດນີ້. ເນາະທຸກຄົນ ກົບອັນທີ່ເຮົາເຊີເບັດໄດ້ກໍໄດ້ຫົກໂຕ ນີ້ອຶ້ງ ໂຕນີ້ຂຸດໄດ້ເນາະ ມີແຕ່ໂຕໃຫຍ່ໆ ທັງໝົດກົບກໍທຸກຄົນ. ຍາມນີ້ມັນຈະໃຫຍ່ໄດ້ແລ້ວເນາະ. ນີ້ກໍມີພຽງແຕ່ສ່ຳນີ້ເນາະທຸກຄົນ. ຄັນຜູ້ເລີທີ່ເຮົາມາເບິ່ງກະ ສະໄໝກໍຂໍຂອບມຸກຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ທີ່ເຮົາມາຕິດຕາມແລ້ວກໍຮັບຊົມຊ່ອງຂອງສະໄໝ. ມື້ຕອນເຊົ້າໆນີ້ສະໄໝກໍບໍ່ໄດ້ໄປຢາມຊ້ຳນະເບັດກົບທຸກຄົນ ຕື່ນມາແລ້ວກໍໜຶ້ງເຂົ້າເຮັດກິນ.